สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆย้ายกระถางถุงเงินถุงทองกระถางนี้นะคะ เพราะว่า ทรงพุ่มเขาเกินขอบกระถางแล้วค่ะเนี่ย ถึงเวลาต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ ถุงเงินถุงทองเนี่ย วันดีที่ปลูก ตามที่โบราณว่าไว้ก็คือวันอังคารกับวันพฤหัสบดีนะคะ ข้างขึ้นก็ดีนะคะ ปลูกทางทิศตะวันออก หรือถ้าใส่กระถางก็ไปวางไว้ทางหน้าบ้านด้านทิศตะวันออกนะคะ เป็นไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ วันไหนก็ปลูกได้ แต่วันนี้วันอาทิตย์นะคะ แม่ดอลล่าถือฤกษ์สะดวกค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปเปลี่ยนกระถางนะคะ เดี๋ยวไปขุดดินกันค่ะ ขุดดินหมักใบไม้กันนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะ แม่ดอลล่าจะขุดดินบริเวณนี้นะคะ ดินหมักใบไม้บริเวณนี้ที่แม่แม่ดอลล่ากวาดใบไม้มาบริเวณรอบโคนไผ่ค่ะ ด้านล่างเนี่ย ใบไม้เน่าเปื่อยผุพังแล้วนะคะ ก็จะโกยดินบริเวณนี้ ไปปลูก ถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ โกยเลยค่ะ โกยดินเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีทั้งใบไม้ที่เน่าเปื่อยผุพัง จะมีทั้งดินนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็แบบนี้ก็จะทำให้ดินเราร่วน แล้วก็โปร่งดีนะคะเพื่อนๆ เหมาะสำหรับการปลูกไม้ใบค่ะ เราก็โกยไปเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็เอาไปผสมปุ๋ยขี้วัวค่ะ นะคะ โกยดินเลยจ้า นี่จ้ะ เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ โกยไปเยอะๆเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ ดินหมักใบไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ดินหมักใบไม้นะคะ เอาแค่นี้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยก็จะมีเศษใบไม้นะคะ มีดินนะคะ แล้วก็เราก็เอาไปคลุกเคล้ากับปุ๋ยคอกนะคะ เดี๋ยวไปเตรียมเครื่องปลูกถุงเงินถุงทองเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เครื่องปลูก ก็จะมีดินหมักใบไม้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เศษกระถางแตกหรือว่าเศษอิฐหรือว่าเศษถ่านก็ได้นะคะเพื่อนๆ ดินปลูกนะคะ แล้วก็ ปุ๋ยคอกนี่ค่ะ ปุ๋ยคอกกระถางนะคะ กระถางไซส์นี้เลย แล้วก็ถุงเงินถุงทองที่เราจะปลูกนะคะ มาปรุงดินปลูกกันเลยค่ะ อันดับแรกก็ใส่เศษอิฐนะคะเพื่อนๆ เศษอิฐ เศษอิฐลงไปรองก้นกระถางไว้นะคะ เพื่อให้การระบายน้ำที่ดีนะคะ เศษอิฐ เศษกระถางแตก เศษถ่านนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ อันดับที่สองก็ ใช้ปุ๋ยหมักใบไม้นะคะ เทลงไปเลย นี่ค่ะ นะคะ พอดีพอดี <laughs> เสร็จแล้วเราก็เติมปุ๋ยคอกลงไปนะคะ ตัวนี้ก็คือมากับปุ๋ยนะคะ ทิ้งเลยค่ะ ทิ้งใกล้ๆ นะคะ ก็จะทำอันนี้ให้หน่อย ทำหลุมให้หน่อยนะคะ เทลงไปเลยค่ะ ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่หมักแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวดินจะยุบตัวนะคะ เวลาที่ เรารดน้ำนะคะ คลุกเคล้านะคะเพื่อน คลุกดินกับปุ๋ยให้เข้ากันค่ะ คลุกไปเลยให้เข้ากันค่ะเพื่อน โอเค ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็รดน้ำนะคะ เพื่อเช็คการระบายน้ำค่ะ รดน้ำลงไปให้ชุ่มเลยค่ะ เราจะสังเกตดูว่ามีการระบายน้ำดีหรือไม่นะคะเพื่อน ดิน เอ่อ น้ำยุบตัวเร็วหรือไม่นะคะ แสดง ถ้าน้ำยุบตัวเร็วก็แสดงว่าการระบายน้ำนะใช้ได้แล้วค่ะเพื่อน อย่างนี้เลย โอเค ดินพร้อมแล้วนะคะเพื่อนๆก็เอาถุงเงินถุงทองลงไปปลูกเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ ลงไปปลูกเลย ดูรากเขาค่ะ รากแบบเยอะมากนะคะเพื่อนๆ เดินดีมากๆเลยค่ะ แล้วไปไหนไม่ได้นะคะเพื่อนๆ การเจริญเติบโตของเขาก็จะ จะค่อนข้างที่ ไม่พุ่งนะคะ ไม่ค่อยดีนะคะ เราเปลี่ยนกระถาง เปลี่ยนบ้านใหม่ให้เขา เขาก็จะได้โตเร็วค่ะ รากเขาก็จะเดินหาอาหารกินนะคะเพื่อนๆ อย่างเต็มที่เลยค่ะ ลงปลูกเลยจ้า ขุดเบ้านะคะ ยัดลงไปเลย อ่า เดี๋ยวดินจะเซ็ตตัวนะคะเพื่อนๆ จะเซ็ตตัวอุ้ม อุ้ม อ่า เบ้าเขานะคะ ตอนนี้คือน้ำเยอะมากแล้วก็การระบายน้ำไม่ค่อยดี เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะแก้ปัญหาอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เสร็จนะคะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่เบ้าเดิมนะคะ ตัวนี้คือบริเวณกระถาง แล้วแม่ดอลล่าก็จะใช้ ดินปลูกเนี่ยโรยหน้ากระถางอีกทีหนึ่งนะคะ เกลี่ยเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ย้ายกระถางของถุงเงินถุงทองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูเขาแบบ ดูเหมือนใหญ่ขึ้นนะ <laughs> ดูทรงพุ่มดูอะไรก็เหมือนไม่ก๋องแก่งแล้วค่ะเพื่อนๆ ดู ดูมีความภูมิฐานขึ้นมาแล้วค่ะ เปลี่ยนบ้านใหม่นะคะเพื่อนๆ การวางก็แม่ดอลล่าก็จะวางไว้หน้าห้องพักนี่แหละค่ะ ที่ได้รับแดดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อวัน นี่ค่ะเพื่อนๆ ง่ายง่ายนะคะ ก็บอกการปรุงดินอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ใช้ดินหมักใบไม้นะคะ ผสมกับปุ๋ยคอกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็รองก้นกระถางด้วย เศษกระถางแตก เศษอิฐ หรือว่าเศษถ่านก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆมีนะคะ เพื่อเพื่อให้การระบายน้ำดีนะคะ ดินโปร่งๆนะคะ เสร็จแล้วก็เอาถุงเงินถุงทองเนี่ยย้ายจากกระถางเดิมลงไปปลูก กดบริเวณเบ้าของเขาให้แน่นนะคะ ถ้าน้ำแฉะเกินไปก็ต้องแก้นะคะ แก้ว่าดูการระบายน้ำของเขาอีกทีหนึ่งว่าเป็นไปได้ดีหรือไม่ เสร็จแล้วก็กดบริเวณเบ้าให้แน่นนะคะ แล้วก็ใช้ดินปลูกเนี่ยกลบด้านหน้ากระถางใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ แค่นี้จบค่ะ ต่อไปก็รดน้ำวันละครั้งนะคะ รดน้ำวันละครั้ง วางไว้ที่มีแสงแดดค่ะ เขาเขาชอบแดดนะคะ ถุงเงินถุงทองเป็นไม้ที่ชอบแดด ยิ่งได้แดดยิ่งโตเร็วค่ะ นะคะ ประมาณ ห้าหก เดือน ก็จะถึงระยะที่เขาเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ ถุงเงินถุงทองก็จะใบเขาจะยับย่นยู่ยี่นะคะ ใบเขาเล็กลงนะคะ แต่ว่าเขาจะให้ไหลนี่เยอะนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องรื้อเข่งที่เราปลูกถุงเงินถุงทอง หรือว่ารื้อกระถาง หรือว่าขุดเอาไหลของเขามาขยายพันธุ์ต่อนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ไม้ด่างไม้มงคลสวยๆเลยจ้า เดี๋ยวยกไปวางที่ที่เหมาะกับเขานะคะ จุดที่วางถุงเงินถุงทองที่ปลูกใหม่ก็ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ตรงหน้าห้องพักเลยจ้า นี่ได้รับแดดแล้วค่ะเพื่อนๆ ส่วนกระถางเล็กนี่ก็ถึงระยะที่จะต้องเปลี่ยนกระถางอีกแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าจะต้องหากระถางมาเพิ่ม หรือว่าเอาใส่เข่งก็ได้นะคะเพื่อนๆ โตเร็วมากเลยถุงเงินถุงทองเนี่ย แล้วก็ ต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ย เขา ให้ใบถี่นะคะ ให้ใบเยอะ ตัวนี้ก็หลอดใบที่ห้ากำลังจะแตกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ห้าใบ ตัวนี้ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอใบนี้คลี่ตัวก็จะเป็นใบที่ห้าแล้วค่ะเพื่อนๆ ถุงเริ่มมาแล้วค่ะนี่ค่ะ หลอดใบใหม่เนี่ย ถุงเริ่มใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าต้นแม่ถุงเขาก็ใหญ่ค่ะ เขาต้องการแสงแดดเราก็จัดมุมที่ได้รับแสงแดดเต็มๆให้เขานะคะเพื่อนๆ เขาจะได้โตเร็วๆนะคะ ปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นมงคลยิ่ง กันคุณไสยได้ด้วยค่ะเพื่อนๆ <laughs> คุณไสยมนต์ดำโบราณว่าไว้อย่างนั้นนะคะ นี่ค่ะ การใส่ปุ๋ยต่อไปก็ ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ อาจจะพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอก หรือว่ารดฮอร์โมนนมสด หรือว่าโรยผงชูรส หรือว่าใส่น้ำส้มควันไม้ผสมผงชูรสนะคะ แล้วก็ผสมน้ำฉีดพ่นก็ได้ค่ะนะคะ เขาก็ รากของเขาจะแข็งแรง ต้นของเขาจะแข็งแรง ใบของเขาก็จะแข็งแรงนะคะ แตกหลอดใบใหม่ได้เร็ว เราก็จะได้ถุงเงินถุงทองที่มีหลายๆใบค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ดีด้าหมดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่นาล่าจะพาไปดูถุงเงินถุงทองที่ ปลูกลงดินนะคะ ปลูกลงดินไว้ว่าการเจริญเติบโตเข้าไปถึงไหนแล้วนะคะ ต้นนี้คือถุงเงินถุงทองที่ปลูกลงดินนะคะ ประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนๆ ใบ ใบหนึ่งใบสองเนี่ย ถุงไม่มีเลยจ้ะ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย ใบเรียบนะคะ แต่การกัดสีเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะคะ กัดสีได้เยอะอยู่ ส่วนหลอดใบใหม่เนี่ยออกมาแล้วเป็นถุงเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ถุงบริเวณนี้เป็นถุงของเขาเลยนะคะ การเจริญเติบโตก็ ถือว่าใช้ได้ค่ะ ถือว่าใช้ได้ ไม่ไม่ไม่ช้าไม่เร็วนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าแม่นล่าต้องปรุงดินบริเวณนี้ใหม่ ดินบริเวณนี้เป็นดินที่เกิดจากการถมที่นะคะ มันจะเป็นดินเหนียวเหนียวนะคะ เวลาฝนตกเนี่ยขุดง่ายค่ะ แต่เวลาหน้าร้อนดินแน่นมากนะคะ แม่นาล่าจะต้อง ขุดหลุมแล้วก็เอาปุ๋ยคอกลงไปนะคะ แล้วก็เอาหน้าดินลงไปแล้วก็คลุกเคล้ากัน ค่อยเอาถุงเงินถุงทองลงไปปลูก ส่วนวัชพืชต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับว่า ให้มีความชื้นอยู่ เขาไม่แย่งอาหารหรอกค่ะ ให้เขาแบบแย่งกันโตนะคะ ถ้ารกมากเราก็ค่อยถอนทิ้งนะคะ แล้วบริเวณรอบๆนี่ก็ทำร่องนะคะ ให้น้ำขังๆหน่อย เพื่อที่จะให้น้ำซึมได้เยอะนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็เสียนนาคราชนะคะ เสียนนาคราชเนี่ยถือว่าโตเร็วนะคะ เนี่ยแตกหลอดใบใหม่ให้หน่อ เกิดจากหน่อนะคะ ย้ายหน่อมาไม่เฉาเลยค่ะ ลงดิน รู้สึกว่า เอ่อ สังเกตว่า เขาชอบนะคะ อยู่ในดินเขาชอบนะคะ เสียนนาคราชหรือว่าหอเงินหอทองนะคะ เพื่อนๆ บอนดำเนี่ย ก็ ติดแล้วค่ะ โตแล้วค่ะ แล้วก็ใบก็เป็นอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เป็นบอนดำแบ็กเมจิกกลายนะคะ กลายค่ะ ด่างๆอย่างนี้ ส่วนที่อยู่ในกระถางถุงเงินถุงทองมุมนี้ก็โตแล้วค่ะ กระถางนี้กำลังแตกหน่อแตกยอดเนี่ยค่ะ ด้านในน้น <coughs> ด้านในนะคะ ด้านในอ่ะ อ่า นั่นค่ะ ด่างๆ ด่างๆนะคะ เนี่ยตรงนี้ค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง หนึ่งหน่อนะคะ ไหลค่ะ ไหลเขาออกหน่อนะคะ ตัวนี้โตแล้วค่ะ ตัวนี้กำลังออกนะคะ อีกไหลหนึ่งกำลังจะ กำลังจะแตกนะคะ แม่ดอลล่าต้องเอาว่านสบู่เหล็กเนี่ยออกจากกระถาง แล้วก็ให้กระถางนี้เป็นกระถางถุงเงินถุงทองนะคะ ว่านสบู่เหล็กก็เอาลงดินไปเลยนะคะ วันนี้พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกช่วงบ่าย ก็ อ่า เดี๋ยว หลังฝนตกค่อยย้ายลงดินนะคะเพื่อนๆ เป็นการฉวยโอกาส ในการปลูกต้นไม้ค่ะนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะ พอเขาโตขึ้นมานะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นดงไม้ใบเลยค่ะ กอใหญ่ๆ ใบใหญ่ๆนะคะ มองมาเนี่ย สุดว้าวเลยนะคะ เนี่ยจินตนาการออกเลยค่ะ <laughs> ส่วนไม้กระถางก็โตค่ะ โตได้โตดีนะคะ โตเร็ว อ่า ไม้กระถางนี่ง่ายค่ะ เพราะว่าเราควบคุม ดินได้ ปรุงดินให้เหมาะกับเขาได้ ให้น้ำเหมาะกับเขาได้แบบ แบบเป๊ะๆเลยนะคะ นี่ค่ะ โต เสียนนาคราชเนี่ยชอบแดดนะคะเพื่อนๆ อย่าเอาไว้ในที่ มีแสงรำไรหรืออะไร เอามาใส่แดดเลยค่ะ แดดร้อยยิ่งดีนะคะ ใบใหญ่ เนี่ย ยิ่งได้แดดใบยิ่งใหญ่นะคะ โตเร็วมาก เนี่ย ห่อใหญ่ค่ะ ปื้นชัดนะคะ ปื้นชัดโดยธรรมชาตินี่ค่ะ ปื้นของเขา ปื้นด่างของเขานะคะ ใบด่างลาย นะคะ นี่ ก็ นี่แหละค่ะ มุม ต้นไม้ของแม่ดอลล่านะคะ จะมองไปอย่างนี้ค่ะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ก็คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมา ย้ายกระถางถุงเงินถุงทองนะคะ เปลี่ยนบ้านให้เขาใหม่นะคะ เขาจะได้โตเร็วๆ สังเกตนะคะ การระบายน้ำน้ำจะค่อยๆซึมนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ซึมออกมาจากกระถางแสดงว่าปรุงดินได้ดีแล้วนะคะ รับรองพุ่งแน่ๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ก็หามาปลูกกันเลยนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆนี่แม่ดอลล่าจะแบ่งให้ไปปลูกเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่ดอลล่าจะ อ่า เข่งพี่นะคะ ถุงเงินถุงทองเข่งพี่แม่ดอลล่า กะว่าสักประมาณต้นเดือนหน้าแม่ดอลล่าจะ รื้อเข่งนะคะ แล้วก็ เอาไหลมาชำนะคะ ก็จะได้ถุงเงินถุงทองอีกเยอะแยะมากมาย โอ้ย เป็นดงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่ใกล้นี่จะแบ่งไปให้ปลูกเลยค่ะนะคะ แบ่งๆกันปลูก แบ่งๆกันชมต้นไม้นะคะ ไม่ต้องห่วงค่ะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาย้าย กระถางถุงเงินถุงทองเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ